สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็มีโกสนมาแนะนำให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำกันในกระถางแปดนิ้วครับ จะมีสายพันธุ์อะไรกันบ้างก็ฝากลูกค้าทุกท่านคอยติดตามไปด้วยกันนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจรับไม้สายพันธุ์ไหนก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ แปด สอง ไลน์เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ แปด สอง ครับผมก็เริ่มจากกระถางแรกกันเลยนะครับ ครับต้นแรกของเราในวันนี้ครับผมเนี่ยต้นนี้นะครับมีชื่อว่าลำพญานะครับผมลำพญาต้นนี้สีสันสวยมากๆเลยครับผมสีกำลังกัดได้สวยมากๆเลยนะฮะลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับลำพญาต้นนี้ราคาเพียงสองร้อยห้าสิบบาทครับผมจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางครับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับลำพญาติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสีสันกำลังสวยเลยครับ ต้นต่อไปเลยครับผมนะฮะต้นนี้นะครับสีสันสวยมากๆครับผมนะฮะต้นนี้มีชื่อว่านับอนันต์นะครับผมนับอนันต์ต้นนี้นะครับสีสันก็ประมาณนี้เลยนะฮะสวยแบบนี้เลยลูกค้าไหนท่านไหนสนใจนะครับนับอนันต์ต้นนี้ราคาอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทครับผมจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางครับผม ครับต้นต่อไปเลยครับผมนะฮะต้นนี้ก็เป็นมีชื่อว่านับอนันต์เช่นเดียวกันครับผมนะฮะก็จะมาในลักษณะเป็นทรงพุ่มนะครับผมฟอร์มกอแบบนี้เลยนะฮะลูกค้าท่านสนใจรับ นับอนันต์ต้นนี้ครับผมราคาอยู่ที่สองร้อยสามสิบบาทครับผมจัดส่งฟรีครับลูกค้าท่านสนใจรับนับอนันต์สีสันสวยแบบนี้เลยแล้วก็เป็นฟอร์มพุ่มด้วยนะครับผมสองร้อยสามสิบบาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางครับผมนับอนันต์นะครับ ต้นต่อไปเลยครับผมนะฮะต้นนี้มีชื่อว่าเจริญมงคลนะครับผมเจริญมงคลต้นนี้นะครับในกระถางแปดนิ้วสีสันสวยมากๆเลยครับผมก็สีน้องก็จะประมาณนี้เลยครับราคาต้นนี้นะฮะสองร้อยยี่สิบบาทครับจัดส่งฟรีครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางต้นนี้สวยมากๆเลยครับผมเจริญมงคลนะฮะ ต้นต่อไปกันเลยครับผมนะฮะต้นนี้นะครับมีชื่อว่าบางกอกใหญ่นะครับผมบางกอกใหญ่ต้นนี้นะฮะได้ไปสามช่อด้วยกันเลยนะฮะสามช่อแบบจุใจกันไปเลยครับผมต้นนี้ราคาเพียงสองร้อยยี่สิบบาทครับผมจัดส่งฟรีครับผมบางกอกใหญ่นะฮะสีสันสวยมากๆเลยครับผม ต้นต่อไปกันเลยครับผมต้นนี้นะครับมีชื่อว่าอารีนะครับผมอารีต้นนี้นะฮะสีสันสวยประมาณนี้เลยฮะกัดชมพูแบบนี้เลยลูกค้าท่านไหนนะชื่นชอบไม้กัดสีแบบนี้เลยครับผมสีชมพูเด่นเลยครับต้นนี้นะฮะอารีต้นนี้ราคาเพียงสองร้อยยี่สิบบาทครับผมจัดส่งฟรีได้ไปทั้งหมดสามช่อแบบนี้ด้วยกันเลยครับผมสองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นครับผมอารีต้นนี้นะครับ ต้นต่อไปเลยครับผมนะฮะต้นนี้นะฮะมีชื่อว่าชมพูทวีปนะครับผมนะฮะสีสันก็จะประมาณนี้เลยได้ไปทั้งหมดสามต้นด้วยกันเลยนะชมพูทวีปต้นนี้ราคาสองร้อยยี่สิบบาทครับจัดส่งฟรีครับผมชมพูทวีปนะฮะ ต้นต่อไปครับต้นนี้นะฮะมีชื่อว่าท้าวชัยเสนนะครับผมนะฮะได้ไปสามช่อด้วยกันเลยแบบนี้เลยครับเป็นไม้ใบกลมที่กัดสีได้สวยมากๆครับผมท้าวชัยเสนต้นนี้ครับสองร้อยยี่สิบบาทครับผม ต้นต่อไปครับผมนะฮะต้นนี้นะครับมีชื่อว่าแก้วโกเมนนะครับลูกค้าที่สนใจนะฮะกำลังตามหาแก้วโกเมนในกระถางแปดนิ้วสีสันสวยแบบนี้เลยฮะ แก้วโกเมนต้นนี้นะครับราคาสองร้อยแปดสิบบาทครับผมจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางครับผมสีสันสวยมากๆครับผมแก้วโกเมนต้นนี้นะฮะ ต้นต่อไปเลยครับผมนะฮะต้นนี้มีชื่อว่าออมทองนะครับผมออมทองต้นนี้นะฮะในกระถางแปดนิ้วสีสันสวยมากๆก็จะเป็นลักษณะใบแบบนี้เลยครับต้นนี้สองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปเลยครับต้นนี้นะฮะมีชื่อว่ามณีนพรัตน์นะครับผมนะมณีนพรัตน์ต้นนี้สีสันสวยมากๆนะฮะเป็นสีแดงบิดเกลียวสว่านครับผมนะลักษณะของใบนะฮะต้นนี้สองร้อยยี่สิบบาทครับผมมณีนพรัตน์นะฮะสวยแบบนี้เลยครับ ต้นต่อไปเลยครับผมนะฮะต้นนี้นะฮะมีชื่อว่าตรีชดานะครับผมตรีชดาต้นนี้นะฮะสีสันก็สีแดงแบบนี้เลยนะฮะกัดสีแดงแบบนี้เลยนะฮะลูกค้าถ้าสนใจรับนะฮะตรีชดาต้นนี้ครับราคาสองร้อยยี่สิบบาทครับผมจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปเลยครับผมนะฮะต้นนี้มีชื่อว่าเติมซับนะฮะสีสันต้นนี้สวยมากๆเลยครับเติมซับนะฮะสีกัดทุกช่อทุกยอดเลยครับผมนะฮะต้นนี้นะเติมซับราคาสองร้อยยี่สิบบาทนะฮะจัดส่งฟรีนะครับลูกค้าถ้าสนใจรับทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมนะฮะต้นนี้นะฮะมีชื่อว่านกฟลามิงโก้นะครับผมนะฮะต้นนี้มาด้วยกันสองต้นนะฮะต้นนี้คือต้นแรกครับผมนกฟลามิงโก้นะฮะต้นนี้ราคาอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ต้นต่อไปครับนกฟลามิงโก้ต้นที่สองนะครับต้นนี้ก็จะเป็นทรงพุ่มนะฮะต้นนี้ราคาเพียงสองร้อยยี่สิบบาทครับผมนกฟลามิงโก้นะฮะได้ไปสีสวยแบบนี้เลยนะฮะลูกค้าท่านไหนสนใจรับทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับหรือโทรที่เบอร์ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ แปด สองนะครับผม ต้นต่อไปครับต้นนะฮะต้นนี้นะครับเป็นมีชื่อว่ามณีนาคราชนะครับผมได้ไปทั้งหมดสามช่อด้วยกันครับผมมณีนาคราชต้นนี้นะฮะราคาต้นนี้สองร้อยยี่สิบบาทครับผมมณีนาคราชจะส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับผม ต้นต่อไปนะฮะต้นนี้มีชื่อว่าแสงจันทร์นะครับลูกค้าท่านไหนสนใจรับแสงจันทร์นะฮะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเป็นไม้ใบยาวนะครับลักษณะน้องก็จะประมาณนี้เลยครับสองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับจัดส่งฟรีครับผมแสงจันทร์นะครับ ต้นต่อไปครับลูกค้าท่านไหนนะฮะชอบใบยาวแล้วก็ต้นใหญ่มากๆนะฮะต้นนี้มีชื่อว่าสายทานนะครับผมนะฮะสายทานต้นนี้ราคาเพียงสองร้อยสามสิบบาทครับผมจัดส่งฟรีครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับผมสายทานต้นนี้ต้นใหญ่มากๆเลยนะฮะ ต้นต่อไปเลยครับผมนะต้นนี้นะครับมีชื่อว่าสยามนะครับผมนะสยามต้นนี้ก็จะเป็นทรงพุ่มนะครับมีหลากหลายช่อด้วยกันเลยนะฮะลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้ต้นนี้ราคาเพียงสองร้อยสามสิบบาทครับจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางครับผม ต้นต่อไปฮะต้นนี้ต้นที่สองครับผมสยามต้นนี้นะฮะสีสันสวยมากๆนะฮะต้นนี้นะครับผมสยามต้นนี้ราคาเพียงสองร้อยยี่สิบบาทนะครับจัดส่งฟรีครับต้นนี้นะครับผมสีสันสวยมากๆครับสำหรับสยามต้นนี้นะฮะ ต้นต่อไปกันเลยนะครับต้นนี้นะครับสีสันสวยมากๆเลยครับผมนะต้นนี้มีชื่อว่ารวยทันใจนะครับผมรวยทันใจต้นนี้สีสันสวยงดงามมากๆเลยครับลูกค้าท่านไหนสนใจรับติดต่อเข้ามาได้เลยครับผมต้นนี้รวยทันใจสองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีครับผม ต้นต่อไปกันเลยครับผมนะต้นนี้ก็สวยไม่แพ้กับสายพันธุ์อื่นเลยครับผมต้นนี้มีชื่อว่าโชคดีนะครับผมชื่อมงคลมากๆแล้วก็มากับขนาดฟอร์มและขนาดสีที่สวยมากๆเลยครับผมได้ไปทั้งหมดสองช่อเอ้ยสามช่อด้วยกันเลยครับผมนะต้นนี้นะฮะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยต้นนี้สองร้อยยี่สิบบาทครับผมโชคดีนะครับ ต้นต่อไปเลยครับผมนะฮะต้นนี้นะฮะมีชื่อว่า ลูกอำนาจเจริญนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจรับกำลังตามหาลูกอำนาจเจริญในกระถางแปดนิ้วสามช่อใหญ่ๆด้วยกันเลยครับรับประกันความสวยแล้วก็ความงามเลยครับผมนะต้นนี้ราคาสองร้อยยี่สิบบาทครับผมจัดส่งฟรีนะฮะลูกอำนาจเจริญลูกค้าท่านไหนสนใจรับก็ทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ ต้นต่อไปเลยครับผมนะฮะต้นนี้ก็อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่สวยมากๆแล้วก็ช่อเยอะมากๆเลยครับผมนะต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีหาดใหญ่นะครับผมหลากหลายช่อเลยลักษณะน้องก็จะประมาณนี้เลยนะฮะต้นใหญ่สุดใจกันไปเลยครับผมไปตั้งหน้าบ้านหน้าเรือนกันได้เลยครับผมต้นนี้ราคาสองร้อยยี่สิบบาทครับผมเศรษฐีหาดใหญ่นะครับ ต้นต่อไปกันเลยครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่ากุหลาบแดงนะครับผมสีของน้องก็กำลังจะมาครับลูกค้าท่านไหนนะฮะต้องการอรอดูความสวยของน้องนะครับก็แนะนำไปได้เลยครับผมนับวันดูความสวยของน้องได้เลยเพราะว่าสีน้องกำลังมาแล้วนะครับนี่ฮะลูกค้าท่านไหนนะฮะสนใจอยากนำอยากเลี้ยงให้สีออกด้วยตัวเองนะครับผมนะก็ติดต่อมาได้เลยนะฮะตอนนี้ก็ออกประมาณอ่าห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผมลูกค้าเนี่ยสนใจรับนะฮะต้นนี้ราคาเพียงสองร้อยยี่สิบบาทครับผมกุหลาบแดงนะฮะจะส่งฟรีกันไปเลยครับ ต้นต่อไปเลยครับผมนะต้นนี้นะต้นนี้คือแดงมงคลนะครับผมนะต้นนี้ราคาสองร้อยยี่สิบบาทครับกับขนาดฟอร์มแล้วก็สีสันที่สวยมากๆเลยนะฮะแนะนำลูกค้าไม่ควรพลาดเลยครับผมนะต้นนี้นะครับสองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีครับผมแดงมงคลสวยมากๆเลยครับผม ต้นต่อไปครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่ายอดขุนพลนะครับยอดขุนพลต้นนี้ชื่อมงคลมากๆนะฮะต้นนี้ก็จะเป็นไม้ใบกลมแล้วก็กัดสีประมาณนี้เลยครับผมยอดขุนพลนะฮะสองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปนะฮะต้นนี้เป็นลูกไม้นะครับผมนะลูกค้าเนี่ยสนใจรับลูกไม้ต้นนี้นะฮะต้นสูงมากๆเลยนะครับผมเทียบระดับเอวก็ถึงหัวเลยครับผมเนี่ยต้นนี้ลูกไม้ต้นนี้ราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผมสีสันก็จะประมาณนี้เลยนะฮะลูกค้าท่านไหนสนใจนะฮะอยากรับลูกไม้ไปประดับหน้าบ้านครับผมฟอร์มพร้อมออกตั้งโชว์นะฮะต้นนี้สองร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีครับผมลูกไม้นะฮะ ครับวันนี้ผมก็มาแนะนำต้นไม้ถึงตรงนี้นะครับลูกค้าท่านไหนสนใจรับไม้สายพันธุ์ไหนนะก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ แปด สอง ไลน์เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ แปด สอง นะครับลูกค้าท่านไหนสนใจอยากรับไม้นะฮะราคาปลีกหรือราคาส่งนะฮะก็สามารถเข้ามาชมในสวนได้เลยครับสวนก็จะตั้งอยู่อำเภอคลองตันตำบลคลองตันอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะก็สามารถทักเข้ามาหาผมได้เลยครับผมก็มีราคาปลีกแล้วก็ราคาส่งให้กับคุณลูกค้านะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ